อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงหรือแสดงความคิดเห็นในหัวข้อสิทธิมนุษยชน เรื่องการเหยียดเชื้อชาติหรือการเหยียดผิว ผมนายอับดุลชากุร ยูโซะ รหัสนักศึกษา หกสี่สองศูนย์สองหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่เจ็ด คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาภาษาและวรรณคดีไทยครับ ก่อนที่เราจะมาเจาะประเด็นเรื่องการเหยียดเชื้อชาติหรือการเหยียดผิวว่ามันเกิดขึ้นจากใคร เกิดได้ยังไง และมีแนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้าง เรามาทำความรู้จักกับคำว่าการเหยียดเชื้อชาติหรือการเหยียดผิว การเหยียดเชื้อชาติหรือการเหยียดผิวเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบ เช่น การล้อเลียน การวิจารณ์ที่ก่อให้เกิดความเจ็บปวด การใช้คำหยาบแทนชื่อ หรือการละเมิดด้วยวาจา รวมถึงการกลั่นแกล้งหรือการข่มขู่
มันเป็นเรื่องน่าเศร้า เพราะว่าประเด็นสีผิวไม่เคยมีใครพูดถึงความรุนแรงในเชิงโครงสร้างทางสังคม เรามองแต่ว่ามันเป็นเพียงรสนิยมความงาม ถ้าลองมองดีๆ มันรุนแรง อย่างที่เราพูดกันว่าเหยียดในเหยียด คนผิวคล้ำเองก็ไม่ยอมรับคุณค่าของตนเอง ขณะเดียวกันสังคมไทยก็มีแนวโน้มที่จะให้คุณค่าคนผิวขาวมาเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว แต่แตกต่างกับต่างประเทศมาก การเหยียดหรือการเลือกปฏิบัติยังเต็มไปในทุกวงการ ทุกที่ในโลกใบนี้ยังเต็มไปด้วยคนที่ชอบกดคนอื่นให้ต่ำลง เพื่อทำให้ตัวเองดูสูงขึ้นครับ ไม่ว่าในสังคม การงาน หรือธุรกิจ ไม่เว้นแม้แต่วงการกีฬาที่ทำให้ทั้งโลกเป็นหนึ่งเดียวกัน ก็ยังมีการเหยียดผิว การเหยียดเชื้อชาติ เป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นครับ
ผมขอยกตัวอย่างบุคคลคนหนึ่งนะครับ ซึ่งบุคคลคนนี้มีชื่อว่ามาริโอ บาโลเตลลี บาโลเตลลีเป็นชาวกานาจนถึงอายุสี่ขวบ เขาได้ถูกอุปถัมภ์โดยครอบครัวชาวอิตาลี ต่อมาบาโลเตลลีก็ได้เป็นนักฟุตบอลที่มีชื่อเสียง และสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศของเขา แต่มันก็ไม่ได้ทำให้คนอื่นมองความสำเร็จของเขาที่เขาได้ทำเอาไว้ เมื่อปี สองพันยี่สิบ ขณะที่บาโลเตลลีกำลังเล่นฟุตบอล ได้มีแฟนบอลกลุ่มหนึ่งได้ด่าและเหยียดเขา จนทำให้เขารู้สึกคุมตัวเองไม่อยู่ เขาจึงเตะฟุตบอลไปที่แฟนบอลกลุ่มนั้น ด้วยความรู้สึกที่เต็มหัวใจ จนเจ้าตัวพยายามเดินออกจากสนาม ซึ่งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกครับ เด็กคนหนึ่งเคยนั่งเอาปากกาสีชมพูมาทาทั่วทั้งตัวเพื่อหวังว่าสีผิวของตัวเองนั้นจะเปลี่ยน เด็กคนนี้ถูกกล่าวหาว่าเป็นขโมยครับ เพราะเป็นเด็กสีผิวคนเดียวในห้อง เด็กคนหนึ่งตอบคำถามคุณครูกลางห้อง เมื่อคุณครูถามว่ามองเห็นอะไรในตัวเอง เด็กคนนั้นจึงตอบด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจว่า หัวใจของผมเป็นสีดำหรือเปล่าครับ แน่นอนครับ เด็กคนนั้นคือมาริโอ บาโลเตลลี่ ผู้ถูกเหยียดมาทั้งชีวิต ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าปัญหาการเหยียดสีผิวเป็นปัญหาด้านสิทธิมนุษยชน ปัญหานี้เกิดขึ้นอยู่ทั่วทุกมุมโลกครับ และมีมายาวนานแล้ว แม้ในปัจจุบันจะลดความรุนแรงลงไปบ้าง เนื่องจากมีหลายภาคส่วนช่วยกันรณรงค์
แนวทางการแก้ไขปัญหา สิ่งที่เราจะทำ หนึ่ง เริ่มรณรงค์เพื่อให้ความรู้แก่ประชาชนเรื่องการเหยียดเชื้อชาติ รวมถึงสิ่งที่พวกเราสามารถทำได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ สอง ร่วมมือกับเหล่าผู้นำเพื่อส่งเสริมกับยุทธศาสตร์และกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้อง อย่างที่สาม ส่งเสริมการค้นคว้าเรื่องการเหยียดเชื้อชาติ เพื่อเพิ่มพูนความรู้เรื่องผลกระทบจากการเหยียดเชื้อชาติ ผมหวังว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้มนุษย์ทุกคนเท่าเทียมกันนะครับ